ปอมนะคะ เป็น Illustrator และ Artist ค่ะ วันนี้จะพามาดู Fall Collections ของ Quinn ปี 2025 ค่ะ ปอมจะเลือกตัวนี้ เพราะว่าสีดำอันเนี้ยมีคัตตรงนี้ด้วยใส่แล้วแบบว้าวเห็นทรวดแน่นอน แล้วก็ลายพริ้นตรงเนี้ยปอมว่ามันเก๋มาก อันเนี้ยเป็นลายที่ปอมรู้สึกว่าอยู่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็เวลาที่อยากจะไปกลางคืนต่อเงี้ยแค่เปลี่ยนไปใส่บูทก็คือเก๋แล้ว อันนี้เป็นน้อง knitwear ซึ่งปอมรู้สึกว่าเวลาที่แบบอยู่เสาร์อาทิตย์อยากจะอยู่บ้าน แต่ว่าเอ๊ะเราอาจจะออกไปข้างนอกเจอผู้คนบ้างหรือเปล่าแบบแต่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดไปซูเปอร์มาร์เก็ตใดๆ ก็คือชุดนี้เลย แล้วเราก็จะไปกับกระเป๋าใบนี้ค่ะ อันเนี้ยน่ารักมากความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเอาผ้าพันคอมาทำยังไงไม่รู้แล้วปอมรู้สึกว่าเขามีความเก๋คือถือได้หลายแบบ จึง คือรองเท้าน่ารักมาก ปอมชอบอะไรที่มีแพลตฟอร์มนิดนึงอะค่ะ แล้วก็พอมีลูกกลมๆสีดำอยู่อย่างเงี้ย มันน่ารักมันเก๋อะประมาณนี้ค่ะ เป็น favorite look ของปอม